เอาล่ะ ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมด้วยกันนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยมีความพิเศษมากๆเลยนะครับ เพราะเราเนี่ยให้กับแฟนๆทุกคนเนี่ยนะครับได้มีการเขียน Post-it แน่แล้วก็แปะไว้ แสดงความในใจอยากบอกอะไรกับน้องหลิงหลิงของเราเนี่ยก็บอกเลยเต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้หลิงหลิงเลือกมา แล้วอ่านให้ฟังเลย ดีไหม
ดีค่ะ
ดีนะครับ พี่อ๋องขอห้าแผ่น เอากี่แผ่น เอาสามพอ
ทำไงดีนะ
สามแผ่นพอ
เอาไม่มอง
หยิบเลยแล้วพี่อ๋องอ่านให้
อันนี้หนึ่ง
โอเคอาทีละอันก็ได้ทีละอันทีละอันกับเรา
โอเคก็ได้
อันแรกมาแล้วนะครับ อยู่ในมืออ๋องนะครับ
ครับผม
จากนะครับจากนะครับ เด็กโข่งใครคือเด็กโข่งทำไมถึงไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองเป็นเด็กโข่ง From เด็กโข่ง to พี่หลิงหลิงชบามีผลไม้ แต่พี่หลิงมีผลต่อใจอ้าวเด็กโข่งจ้าปรบมือ
ขอบคุณค่ะเฮ้ยมีน้อง
เป็นไงหลิงหลิง
ค่ะ
ข้อความแรกเป็นไงบ้าง
ชอบชอบเจออะไรอย่างเงี้ยชอบ
หมายความว่าไง
แบบว่า
เป็นคำ
เป็นคำที่แบบว่าเราคาดไม่ถึงแล้วก็ทำให้เราเขิน
อ่า แล้วเขินไหม
เขินค่ะ
เพราะหลิงหลิงมีผลต่อใจเขินจ้าอ่าโอเคนะครับ ข้อความจากน้องเด็กโข่งนะครับ เชิญต่อไปจากพี่หลิงหลิง
เออวันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ไหนมาเลยเดี๋ยวพี่ออกอ่านให้
<laughs>
อ๋อ เป็นรูปน้องหมานะครับ
เออเออมันเยอะมากเลยอ่ะเดอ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 
จิ้มเลยจิ้มหลับตาจิ้มหนึ่งสองสามปึ้ง
จิ้มได้อะไรคะ
โอเคนะครับ
โอ้ยเป็นภาษาอ๋อซุนซุนเค我们真的很爱你
คุณอ่านให้ฟังหน่อยสิ
อ่ะอ่านแล้ว
แปลว่าอะไรแปลให้ด้วยหนึ่งสองสาม
แปลว่าหลิงหลิงคองเรารักคุณมากจริงๆนี่
โอเคเขาลงชื่อไหมครับ อันนี้เขาลงชื่อไว้ไหม
ลงชื่อหลิงหลิงคอง
อ๋อลงชื่อหลิงหลิงคอง
แต่ไม่ได้
แล้วก็หมายถึงว่าทูหลิงหลิงคองด้วย
<laughs> อาจจะเขียนเอง
อ๋อหนูคิดเองเหรอ ไม่เอาสิ เอ
<laughs>
อนะครับโอเคปรบมือจ้า
เอ้ย
ขอบคุณครับเอามาเอาให้พี่ออกเลยลูกขอบคุณครับ
คนนะคะเว้ยไอ้นี่มา
หนึ่งอันสุดท้ายจ้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะเป็นข้อความของใครนะครับหนึ่งสองสามปึ้ง
อะไรอ่ะ
โอเค เขาเขียนมานะ
เขาเขียนมา
แต่เราก็ไม่ได้อยากรณรงค์ให้ใช้ความรุนแรงนะครับ พี่ตะวัน เออ เพราะต้องอ่านแบบนี้เพราะอะไรเพราะมีเครื่องหมายตกใจ พี่ตะวัน ต่อยหนูสักหมัดได้ไหม นี่ เขียนมาแบบนี้เลย ใครเขียน
ใครเขียนคะ มัน
ไม่มีใครยอมรับจ้า ไหน
คนไหนโอ้ยคนนั้นมี
เอาคนนั้นเหรอลูกทำไมอะครับเป็นคนเสพติดการใช้ความรุนแรงหรอหรือไง อ่ะพี่ตะวันหล่อเกินค่ะเขาบอก ยังไงเรารู้สึกไงบ้างกับข้อความนี้พี่ตะวันต่อยหนูสักหมัดได้ไหม
เออ เดี๋ยวจะต้องเข้าโรงพยาบาลนะไม่ดี
อ่า
ไม่ดี เออฝากติดตามตะวันเรื่อยๆนะคะต่อไป แต่ว่าต่อยไม่ลงจริงๆขอโทษที
นี่ถึงจะหมัดหนักแค่ไหนแต่ก็ต่อยไม่ลงจริงๆนะครับฝากติดตามตะวันด้วยนะครับโอเคปรบมือจ้า
เย
สามข้อความผู้โชค้ดีนะครับเราอ่านไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ
วิ วันนี้วันเกิดน้องคนนี้
จริงเหรอ
ใช่ Happy Birthday
น้องเขาชื่อว่าอะไรรู้ไหมอ่ะ
ไม่รู้เลย
ไม่ได้เขียนไว้แต่ว่ามีน้องโกลเด้นตัวหนึ่งถูกเอามาแปะติดไว้แล้วก็เป็นวันเกิดน้องเขาก็ happy birthday น้องเขาด้วยเนาะ
Happy Birthday นะลูก
โอ้ยน่ารักมากๆเลยนะครับโอเคขอเสียงปรบมือจ้า เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมของเราวันนี้นะครับน่ารักมากๆเลยนะครับได้ใกล้ชิดกับหลิงหลิงคองกันไปโอกาสนี้ครับอ๋องขออนุญาตให้น้องเนี่ยลงไปถ่ายเซลฟี่นะครับกับแฟนๆหน่อยดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวเชิญหลิงหลิงเลยจ้าโอเคจ้า พร้อมนะครับทุกคนครับเฮฮานะจ๊ะถ่ายรูปจ้าหนึ่งสองสามเย้ โอเคอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะหนึ่งสองสามเย้ โอเค ต่อไปวิดีโอนะจ๊ะโบกไม้โบกมือนะจ๊ะ หนึ่งสองสาม อ่ะอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพูดว่าชบาแล้วเฮ้พร้อมกันนะจ๊ะ หนึ่งสองสามชบา เฮ้ โอเคขอเสียงปรบมือด้วยนะจ๊ะ